เอากลับไปไทยสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามารับชมนะ สบายดียามเช้าทุกคนเลย ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงทุกคนเลย พอดีว่าเฮานี่ ตื่นลุกมาแล้วก็บ่ได้ไปทางใดนะ เข้าก็ยังพันนึงครับทุกคนเลย พอดีว่ามอนไปแต่เช้าพุ่นนะ มอนไปตั้งแต่ห้าโมงสี่โมงทุกคนเลย เฮาลุกมาผู้มาเว้นนะ เมื่อเช้านี้นะ มาให้น้องมาไปนำมามอนมามอนเพิ่นไปต่อไก่นะ เฮาก็สิพาน้องหมาหาเลาะคือเก่าทุกคนไปก็หาลัดเสานะ แต่ว่า ไปทางนี้นะบัดนี้นะไปทางลูปพี่นะทางเตอร์พี่บ่ได้ไปทางโกนเฮาไปดอก ไปทางนี้แล้วก็ สิพาน้องหมาไปหาเลาะเบิ่งกระตอกกระแตเท่านั้นทุกคนเลยแล้วการ ไปเลาะเบิ่งว่างสาป่าเลยคันมันมีมันคันมันมันมีบ่อนไปแต่เช้าก็สิช้านะ ได้ได้ได้ ไปเดี๋ยวจะได้ไปติดตามเลยทุกคนเลย เข้ากับมาพนักจังนึงนะ ไปมื้อนี้นี้ เฮาถือพาไปนำนะ เพราะว่า บางที่น้องมา ไล่อันนั้นนี้เฮาโกนแล้วเฮาจะเจาะมึงทุกคนเลย โอ้หนาวขนาดทุกคนมื้อนี้นะ โคตรหนาวเลยนะ ตาจนอันนั้นนะเมื่อคืนนี้ก็จนแต่ โหกว่าโหดังก็บ่ได้ทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปหาเลาะหาตามป่าคือห้วยก็ทุกคน เลาะไปตามอุ้มเท่านี้นะ มันหนาวไปเลยก็อ้ออ้อหากินยากเท่านะ บ่ค่อยจะเห็น ยุบแนวนี้เป็นแต่มีงูก็บ่มีเจ้านะ สมองนี่น้องมาบ่พอเลยเลย เป็นแต่พองูเขาจักโตเลยนะ งูสิงก็สิงดงคักแท้เลย ให้เขาเจ้าอยู่แต่นายนะ สิพาน้องมาเขาไปเลาะเบิ่งบางทีมันมันมีหนูกระแตเข้ามาหากินโหม โหมันเขาเจ้านะ เพราะว่าเห็นมันมันซะกินใหม่ๆเลย ตอนก่อนนี่เลย <coughs> พาน้องมาเข้าไปเลาะเบิ่ง เข้ามาสวนมันแล้ว มีแต่ห้อยเห็นโดนเลย ห้อยเห็นห้อยนะ อัน เห็นตอนนั้นนะหนูกระแตเนี่ยมันมักกินทั้งทั้งป่าทั้งนั้นเลย เลาะเว้นทั้งป่าทั้งนั้น เดี๋ยวสักมื้อจึงเอามันกลับมาซื้อลองเบิ่งนะ มารอบนี้นี่พาน้องหมามา คันที่เฮาเอากลับมาซื้อไปย่านมันถือหมาทุกคนเลยเพราะว่าพาน้องหมาไปนำนะ เดี๋ยวน้องหมาเย็บกลับเย็บกลับโย กลับแข่งเย็บเจอทั้ง <coughs> พาน้องหมามาบนก่อนทุกคนเลย บนตามยุบนี่ หาซอก หาพอเลยหรือบ่นะ โอ้โดนเลย ฟาดมานอนนี่นะ ตัวบักใหญ่เลยนะฟาดนะ ขี้กองใหญ่นี่นะ ขี้ยังไม่ไหม้อยู่ สามแจ้งนี่บ่จ๊ะ บักโลกับอีแดงไปเลยสมอยบ่เห็นมาเลย น่าจะนำขึ้นตัวนี้นะทุกคนเลย ฮะอีดำดมมันนะดม ดมนะ อีแดงมาแล้วบ่ มันอยู่ยุบแถวนี้ทุกคน มันเอาไปเอามาซึ่งมันมาหานอนตามยุบนั่นนี่ ตรงนี้มันเป็นอุ้มนะ ลงตัวหน้านี่ บอลค่อยซื้อกาบตุ้นนะทุกคนเลย เดี๋ยวจะพาน้องหมาเลาะโห้ยก็ไหมกะ เลาะขึ้นเทิงหมดละ ไปอีแดงอีดำเล่น เลาะแคมโห้ยกับพอพอเลย สิเลาะไปเรื่อยๆเลยมาดิ ขึ้นถึงเนาะ โอ้โธ่อย่างมาพี่ หาทุกคน ด้านเม่นห้ามนะนี่นะ ห้ามมาพี่นะ ทางมันนะนะ จนเป็นนะนะ โอ้โธ่ นะ คอยว่าด้านเม่นนั่นใหญ่บ้าน ตัวเม่นแล้วว่าตัวหอนนะนะ ไอ้นั่นนะ คุณฟูทางมันนะ ทำตัวนี้ไปเลย เฮ้ยตัวใหญ่ทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวสิพ่อหมอมอนเพิ่นมาฝึกนะทุกคนเลยหมอมอนเพิ่นมาฝึกนะ ฝึกเม่น ด้านมันมันไปเชื่อไหบอนบอมอนนั่นฝึกนะเพิ่นได้ด้านตัวนี้ นะโอ้มันเที่ยวอยู่นี่ ไม่อยู่นะ เป็นแป้นอยู่นะ เที่ยวคู่มือ บักโลกับอีแดงจักนำขึ้นเบิดทุกคนเลยเต้นสดๆเทิงหมดนะ เลยแต่อีดำอยู่นี่นะ โอ้เสียงตีนสดๆเทิงหมดนะ มันได้ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวฟังก่อน คันมันกาได้ขึ้นข้างแหน่มันสิเฮานะบักโลนะ ยังสมอยอยู่ อีแดงก็สมอยอยู่ เต็มลงมาเลย พาน้องหมาลอกอ่ะ อยู่ห้วยกับพอเพื่อนคนเลย เขาก็จะได้เลาะเปิ้นทางนี้ก็ไหมกัน ขึ้นแถวแดด่านนะ เลาะลงเบิ้งบ่อนบ่อนเฮาสิไปเบิ้งบ่ว่างเฮาสิไปสาป่าได้ทุกคน พาน้องหมาไปหาเลาะหากระแตทางนั้นเด้ ผู้น่ะลุบลุบอยู่เตอร์ไม่ละลุบเลย เป็นรูปเลยทุกคน ตัวหน้านี่ก็เป็นรูปลงขึ้นเทิงไป เลาะตะลิงตัวนี้ อ๋อเนาะสูงพัฒนานี่ก็ดิ ขึ้นมากลางด่านแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวสิพาน้องมาลงไปหาเลาะเบิ่งแถวป่าเถอะ แล้วก็กลับแล้วทุกคนเลยลงไปหาเลาะเบิ่งบ่อนเฮาสิ ปาไปเบิ่งบ่อน ว่างสาป่านะ บางทีมันมีบ่อนว่างสาป่าเฮาก็สิมาสา เฮาพาน้องมามาหาเลาะเลย น้องหมาก็มีพอพอได้ทุกคนเลย ซอกแซกแซกน้องหมาก็แต่ว่ามันมีพอนะ น่าจะมันล่มหนาวในนี้มันมีพอไปเลย น้องหมาก็หาซอกอยู่ทุกคนเลย หาซอกแซกอยู่น้องหมาก็ดิ เดี๋ยวสิเลาะลงตามห้วยตัวนี้ละเฮาก็ดิ บางที่น้องหมาพอนะ แต่ว่าส่วนหลายมันก็สิเป็นหนูกระแตนะทุกคนนะ แถวนี้เนี่ย คันยามแล่นเนี่ยโอเคเลย นี่มันโมเมนต์ยามแล่นทุกคน เฮาก็เลยพาน้องหมาเอามาฝึกบ่ได้พาน้องหมามาแต่หึงเลย อึบไปไปเด็กๆเลาะลงวางสับป่าแถวนี้เลย บ้าทุกคนนะ ยิงนกเมื่อกี้เนี่ยนะ ผลคุยเหยไปแล้ว มัน นกมานำไก่ป้า เห็นมันตกแล้วบินเจิดวงไปแล้วบอกว่า อยู่สูงหนึ่ง ผลคุยเหยไปเลย ฮะ มาแล้วนี่นะ เอวค้างซะดอก นกตัวบักใหญ่นี่จังนกไปเลยนะ คนคุยเยยนึง เพราะมันบังนะเขาอยู่เนอร์พวกนะ ยังตกนี่ไม่ตกเนาะ เลย ตกซะวะ พอเห็นคูวุดลงมาหนเพิ่นนะ ลงมาพี่นี่น้ำยังอั้งอยู่ได้โอ้ยทีนี้นะ เขียวฉลานอยู่ เดี๋ยวสิเลาะเราเบิ่งเตอก่อนนะ ค่อยเคยสากับบะมอนอยู่วังเตอนะเคย สาแต่เก่าเนาะ ได้หลายปีแล้วบ่ได้บ่ได้มาหาสาป่าทางนี้เนี่ย วังนี้ละป่าลายนะ แต่เก่าได้ นี่ยันเขา เขาสาแล้วบ่จักอันนี้นะเออเขาสาแล้วนะ เขาสาแล้วทุกคนเลย เบิ่งก่อน เจ้าสาแล้วนี่นะ สากัด น่าจะเอาปลามีมดแล้วพอนะ มันวางวางเลิกกันนะน้ำยังตีนูนอยู่ น่าจะเอามีมดนะปลานะ อืม อืม ป่าเป็ดจักเป็ดแต่มีหรือบ่เป็ดแต่มีทุกคน เสียงงานเองติ้งอยู่นะ เดี๋ยวสิเลาะมันเขามันโทรแล้วนะ เทินมาเลย โอ้ยล้ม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  อ้าวเตอ เกือบล้มเลย วังนี้ก็เคยสาได้กับบะมอนนะ สาปีนั้นคือ เห็นป่าไปแล้ววะ อ๋อเตอ วันนี้นี่สิเลาะไป เลาะไปเชิญแถว ที่พักกันก่อนนะ แต่ว่าก็สิพาอุ้มตัวนี้ไปนี่แหละ เดี๋ยวป้าตัวนี้ไป พาน้องมาเลาะไปแถวนี้เลยนะ <coughs> ที่มันพอพอดี พอพอเปิดกับพุ่นแหละเบิ่งว่าม่อนแล้วเพิ่นมาแต่ต่อใกล้หรือยังนะ ฮะตัว พาน้องมาไปซื้อแล้วนี่ซื้อมาพอเพิ่นเลย โอ้เมื่อยดิ <coughs> หมอมอนน่าจะมาแต่ต่อใกล้เลยนะ เพราะว่าได้ยินเสียงไก่เพิ่น เพิ่นหันนะ ไก่เพิ่นขันอยู่ในที่พักเขานะเบิ่งหันนะ โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวนะว่าหมอมอนเพิ่นหมานเพิ่นเลย พอได้ กินมื้อเช้าแล้วบ่นะ คันบ่บ่ได้เพิ่นก็ บ่ผมปิ้งปลาเขาแล้วทุกคนเลย ปิ้งปลาเขาปิ้งเป็นคืนนี้ปิ้งหนึงนะ ตาแล้วนี่สิ เสียงรถก็เจ้านะทุกคน จากรถเพื่อนนะเดี๋ยวสิกากปักปัก โอ้บ่ไล่ บ่ไล่ บ่ไล่ทุกคนเลย เพื่อนคนนี้นะ <laughs> สาวเอ <laughs> สาวเอมาทุกคนเลย สาวเอกับบ่ไล่นะ นะ รถเอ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 ไปแล้ว บ่ไล่กับสาวน้อยนะ เฮ้เห็นเลยเห็นเลย <laughs> จอดรถเลย บ่ไล่กับสาวน้อย <laughs> เอ้
คุณเธอ
ทุกคนเลย
เธอไปได้อันนี้
ประเดะ
มาฮอดแล้วกะอันเขา
ไปได้อัพสีฟ้าตัวค่อยฟ้าสีฟ้าค่อยเบานะ
เขาบ่ไล่กับอันเขาสาวแอแล้วก็สาวละน้อยนะเพิ่นมาตำหลังทุกคนเลย
พระตามแต่งอยู่เธอนั่น
มาฮอดกะเฮ็ดอยู่ให้กินเลยนะ
สามโน่ยพอดีค่อยกิน
พอดีเขาเอาอันกินมาแต่บ้านทุกคนเลยบะม่อนนะยังแทนมาซ้ำจักเพิ่นไปทั้งเลย
สาม จุดจุดโน่โน่ไปได้อันนี้ หอมแซ่บบริเซอร์เกิดด้วยค่ะเซอร์เกิดไปแล้วไหม
อัน ไก่เชิด เพิ่นเอามาแล้วไก่นะเพิ่นไปต่อไก่เนี่ยมีได้ซ้ำเดี๋ยวจักเพิ่นไปหารัดเสาต่อเด้อไปจอบเพิ่นเลยต่อนะ นี่ ก็สาวละน้อยก็ดิ
สบายดีทุกคน
อืมมาตำลัง บ่ไล่ก็ดิ
มาตำหลังบ่ทอดบ่ทอดมาก่อน
เฮ็ดอยู่ให้กินอยู่
สบายดีทุกคนเผาสินแห้งกินข้าวก่อนทุกคนเลยไปหาเสื้อกลับแล้วกัน
อันชิ้นแห้งนี่จงเขาบ่ม่อนเพิ่นเผากินอยู่ทุกคนแล้วก็ อันหนังผมนะจงเฮอบ่ม่อนเพิ่นบางทีเพิ่นบ่ได้กินข้าวนะเฮานึ่งข้าวแล้วแหละพอแล้วตอนนั้นพอแล้วเฮ้ยเอามาทุบๆจังนี้ก็อ่อนปานนั้นนะ
มันจะบ่ไหม้หรอกเด้อ
หนัง
บ่หนังบ่ไม้ไปเลยก็ได้
เออ เอาพี่ทูบนะเอาพาบ่
เอามาหน้าสันพาได้ไปได้พี่
หามาแล้ว
พาพาเล็กนะ
เอาไม้นะ
หามาแล้วนะ
โอ้ สาวแอเพิ่นนะเนาะอยู่ตะอู้ผู้สาวแอเพิ่นนะ
ทุบไหม
เออเขาจะชุบแล้ว
อ่ะทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วบริท่ายเบิ้งสำตอดกินนะเดี๋ยว มานี่ก็สิเกินน้องมานะ นี่ น้องมาก็พาไปเลาะเมื่อเช้านี่กับเมยทุกคนเลยฮะดำได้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 มาพี่
ตอนนี้ก็คือค่อยไปก็คือ
เอ้ยนี่ เดี๋ยวเกินน้องมาก็ทุกคนเลย เอาเข้าอันนี้นะ
โอ้โหมัน
คือ
เข้าไปกินข้าวมัน
น้องมานี่นะ
วิ่งเฮ้ย
อ่า
วิ่งเหมือนจะเอาน้อยเลยมา
นี่ เกินน้องมาก่อนแม่บอนางมาเฮ้อ อืออืออือนี่อืออืออือ น้องมาก็เกิดข้าวเลย นี่ เอาบักโลมากินน้ำมูนะบักกันนี่ ญาติหมูบ่เหรอ กินกินเออ หาหายหมดเลย บักโลโลกินที่ได้ทุกคนเลยนี่
แฮมได้อยู่ปีกันเฮ้ย
โลกิน แฮมและไฟนี่แห้งปะนะ
แฮมแดดอะไรเฮ้ย
อืม ฮะ ฮะไปเหรอ
สวัสดีทุกคน
ไปพี่เด้อ
มาเซอร์ไพรส์ว่าทอด มาเซอร์ไพรส์ดีใจว่าเขามาหา
ต่อส้นขึ้นมาขึ้นมาซะ ฮะ
บ่ว่างมื้อนั้นนะ
เอฟพี่เลย
คาเฟ่ได้ได้นึง
ไม่นะเอวางนะเพิ่งสีเว้า เราประสบการณ์ฟังทุกคนเอ้ย
เราเพื่อนเนาะ
เอา
เราเพื่อนเด้
สเอเพิ่นบ่ยขึ้นมาทุกคนพลอยค่อยชนขึ้นมาเลย
ไปเพื่อนเนาะ
ฮะ
เออนั่นโทรศัพท์ตัวได้โทรศัพท์ตัว
แอบไปซะ
อึ๊บโอเค เอาคลิปมาแล้วเหรอ
โอ้ มากับมีหมันทุกคนปั๊บมันหนาวนะ เออเอ
ไม่ได้ปั๊บแล้วจำ
แต่เพิ่นว่าคือมาม่าฮะ เฮ้ย ตอนมันนั้นคือมาม่าฮะ
บอกว่าง
วางอีกนะ มาได้ว่าเลยดิ
คาเฟ่ได้หน่อยนึง
เอาไปพี่เลย
คาเฟ่ธุระปะปังนี่ละ
ฮะ แมนบ่เอ้
มันห้อยขี้แกบซื่อไหมันแล้วมันมีเฮ้ามันมาเลย
บอมอนมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเริ่มบอมอน
บ่มีไล่
สิ่งลันลันทับไปสองสามบาทไปได้สายได้
โอ้ยิงไก่หมดสองไล่แท้ๆมีทื่อ
บอมอนมัน
ตัวนึงนะ
ตัวทีมงานมาแต่บ้าน
ประมาณสิบห้าเมตรนี่แหละตัวนึงนะมีทื่อปอตัวไก่
อ๋อ
ยืนทะโลอยู่สามผู้มา
แล้วเดี๋ยวนี้ประมาณเนี่ยประมาณประมาณหลายมือเลย
เออใส่เลย
หลายรอบได้ต่อใด จี้นางสองทำเธอเลย
มานเลยหนังหนังสาง
นางนางนางหมูป่า
<laughs> หนังสาง
เอาเต้าไปปล่อยแล้วก็ยังบ่มานอยู่น้อย
เอาเจอเต้าแล้วก็พลาดแล้วเนาะไปปล่อยซะเต้านะ
เอาตัวอยู่ไหน
เออเอาไปปล่อยหนองทุกคนเลย
บ่ม่อนถือข้างและบ่ม่อนยังบ่มานะว่าคนตะเก้านะถ้าถือข้างนะเฮ็ดหน้าไว้เฮ้ยเฮ็ดน้ำพริกไว้เฮ้ย
นี่ ซื้อได้เฮมาก่อน สิพาแอบเสื้อกับอันเช่าเข้าเช่าสี เอาแกลบไปเสื้อซี่หาด่างทุกคนเลยครับไปเสื้อเวนนะพอได้อยากเดี๋ยวพอได้ลุ้นมืด กับมีซิปไปด่างทุกคนเลย นี่ โอ้สแอนนี่ ดอโซนกับบุยขึ้นมาขึ้นน้ำปลาเนี่ยไปแล้วพัด ยังขึ้นมาปะ เนเชเลอร์กระแลบนะ
กระเล็บสี่อัน
จากด่าง กระแลบสีด่างคือเขาบ่ไล่กับสารน้อยไปเซอร์เดียวมาเบิ่งเดียวว่าเขาเซอร์สีด่างมันซื้อจากโตหรือเปล่า
มารู้นำกันว่าไผสิมากว่ากัน
เขาสีไปด่างด้วย
<laughs>
ไป พาลงมาไปแล้วเนี่ยนะ รอบนี้กระเตปะ โดดสวัสดนี่คือเฮ้ยนะลงตะหอนนี่พี่เอ้ย จักแมนพี่เลยทุกคนจักแมนกระแตหรือกระไนเนี่ย เต้นเลยสวัสดเราไปเมื่อกี้นี่มาไหลไหลเขาเนอะพวก มีท่านสมจัก ฮะ สดใสจะได้
มาแล้ว
มาละ ปะ หาเสื้อกระแลบกะ เดี๋ยวสิเซอร์อยู่นี่คนดังหนึ่งนะนะ คือเสยเพิ่นโยกมาไปเลย คือเสยโยกมาไปพุ่นนะ เดี๋ยวสิเซอร์อยู่นี่ก่อน อย่างอีนี่แล้ว นี่ทุกคนเซอร์แล้วเลย โอ้ยยานมามาถือกับพ่อพูดทุกคนเลย ปีเพ่มาเป๊ะ ฮะ ยานมาถือกับพ่อพูดนั่นนี้แหละพอ โอ้ บ่ไล่ก็ไปเสื้อกลับค่อยมาเสื้อกลับ ตัวนี้นะมี มีทางบ่วะ มึงก่อนปะ เฮาก็ไปมาแต่เหิงแหละ จะมีทางบ่เส้นนี้ ส่งเข้ามาหาแล่นซะโอ้ หูจักและทางแถวนี้ นี่เบิ่งก่อน มีทางไหม มีทางหรือเปล่า บนลงหาเสือกแลบนี่บ่ได้เนาะ
บุญ
อืม
คุ้มเชื่อซะแล้ว
บนอะไร ใช่ไหม ทำไมอันนี้นะ มันแป่นอยู่ปะ หาเลอะซื้อคักๆเด้อ บ่ไปตาเด้อ อ่ะเดินเดินเดิน หาเสื้อกลับสี่ด่างทุกคน หากระเสื้อเด็กด่างหนึ่ง ที่เสื้อก็น้องมาหุ้มไปแซวใช่ไหม อดกั้นใส่ เรียบร้อยแล้วทุกคนด่างที่สองนะ ไป วันนี้ก็ไปเสื้อดังไม่เลย ใส่เป็นท่าอยู่เตอร์พุ่นนะเพื่อนเธอถือเลย ด่างนี้ก็เสื้ออยู่เตอร์อุ้มทุกคนเลย นะ โอ้ยานแต่น้องมามาซื้อกระแลบได้นะ ไปเลยมันนี่เฮ้ยฮะนะแป๊ดเลยนะนี่เนี่ยไปแต่เซอร์อยู่
เป็นแล้วแม่เออ
ไปแต่เซอร์ดิ
ใช่ใช่ใช่
เซอร์ปะ
ใช่
บ่บ่บ่ก่อน รอเทิงก่อน ยังด่างหนึ่งทุกคนเลย ด่างหนึ่งดักสุดท้าย เดี๋ยวเบิ้งเครื่องก่อน เสื้อแหวก็ยังถือเหรอ หน้ามาเที่ยวอยู่คืนนี้ก็ดิ อ๋อทุกคน ด้านเม่นยังไม่ไหม้อยู่นี่นะ หน้าเป็นเป็นเป็นทางอยู่นี่นะ รอดหอไม้นี่แปลงมองมองอยู่นะเก้งมองอยู่ ฮะ แล้วผมเคยดักมันได้ เคยดักเม่นได้เลย หน้ามาได้ขึ้นนี่นะ นำนำห้อยมัน นำด้านมันไป ชุบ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  ไหลเม่นทุกคน เสื้อกลับกันเรียบร้อยแล้วสี่ด่างนะ ด่างที่สี่เดี๋ยวมีท่ายให้เบิ้งซับเขาเสื้ออยู่นี่นะ มาเท่า หนังนี่นะ ข้างๆนี่ทุกคนเลยตะลิ่งตัวนี้นะไก่ห้าเสื้อล่อห้อยแต่พุ่น เสื้อก็เสื้อห้างนะทุกคนเลยเสื้อไก่พอไหมเพราะว่ามันมีสี่ด่างนะเสื้อเลอะเสื้อมันมันคักๆได้นะ อ่ะเดี๋ยวจังไดกาคลิปนี้ก็สิได้ปิดไปเส้นนี้ก่อน แรงกับจักสิไปทันเลยสิพาข้าวสาวแอร์ไปก้านบ่มื้อแรงเนี่ยมาไล่กับกับสาวน้อยเพราะว่าสิไปหาก้านกระปูได้ เฮ้ยบอลด้านเม่นอยู่ทานเฮ้ยแง่ตัวนั้นเฮ้ย ลอดหอนเข้ามาคัก เห็นแล้วปะเออ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิปิดไปเส้นนี้ก่อนทุกคนเลย ถือว่าบ่มานไปทุกคนในมื้อนี้ก็ดิ อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไป สบายดี